สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
โอเคนะผมอยู่กับผมเลขคือวันนี้ผมจะมาเกรียนคนด้วยแล้วนะผมนะฮะมีเหยื่อรายหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมพี่บาสนะตายซะ พี่บาสตูมโดนตู้เงินลมใส่หัวตูมแตกว่ารับไม่ไหวเงินเยอะเกินนะครับผมก็ตุยไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับผม ไปเป็นไงอย่างเกรียนอ่ะ น้องคนนี้นะผมไปกดตัวซี่พุ่งว้าปุ๊บนี่หายไปเลยเป็นไง ถึงก็งงอะดิงงอะดิ นะครับก็งงอยู่แล้วนะครับผมโดนอย่างนี้นะครับไปนี่ อ่าฮะกระโดดมาแล้ว กระโดดมาแล้วลงเงินใส่หัวตูม พุ่งเลยพุ่งหลาวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยทะลุทะลุเฮ้ยนายนาย ฮัลโหลนายโอ้โหนายโอ้โหเราทะลุไปข้างล่างเลยเพื่อน โอเคนะผมอะไรเนี่ย ใช่ปะใช่ปะนี่ไงมาแล้ว มีคนมาแล้วเกียน ตายซะ นี่โอ้โหเอ้ยโดดลงพื้นมาแล้วแท้ๆนั่นนายก็ตายแบบไม่รู้ตัวนี่ไง นี่ไงตายแล้วนะครับผมฮ่าเป็นไงเกรียนคนนี่มันเกรียนจริงๆนะครับเกรียนคนอ้าวแล้วตายอ้าวตายเพราะอะไรอ่ะเพื่อนๆอยู่ดีๆตายได้ไงนี่เอาเงินไปฉันให้เงินนายนะนี่ ตูมแบบหนักเลยแบบหนักเกินเงินเยอะเกินแบบว่าที่นายจะรับไหวใช่ไหม นายเลยบอกโอ้โหเราไม่ไหวแล้วเงินนี่อุ้ยตายรัวๆเลย อ้าวแล้วเพื่อนก็เกิดมาใหม่เรื่อยๆเพื่อน โดนนี่ไงเพื่อนถึงก็หายเลยนะผม เพื่อนบอกเอ้ยผมทำอะไรผิดนายมาทำผมงี้อ้าวตายแล้วตายอีก ทำไมตายซ้ำตายซ้อนแล้วเพื่อนจะเกิดไหนแล้วเนี่ย เอาเพื่อนหายเอาเพื่อนออกไปแล้วมั้งน่ะดูทรง นะครับ <laughs> ก็เกรียนนะครับโอ้โหอย่างเกรียนนะครับผมเราไปดูเซิร์ฟต่อไปกันนะฮะ โอเคนะผมเห็นเหยื่ออยู่ตรงหน้าแล้วผมพุ่งไปเลยนะผมพุ่งไปเลยบุ้ม พวกนายตายซะ รับเงินไป นะผมจะเกรียนให้แบบเกรียนให้เฮี้ยนเลยนะผม ไงละมาซัดปะล่ะซัดปะล่ะฮัลโหล เฮ้ยตายเฉยตายเฉยอะไรอะไรนี่พุ่งเลยพุ่งเหลาพุ่งเหลา ยังไงเป็นยังไง ไอ้ตบควรไปดิควรไปเลยพุ่งเหลาเป็นไงเอางงเอาเอสคารอน2ตัวเอสคารอน2ตัวปะล่ะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะเอสคารอนเหรอนี่เอสคารอนตายไปหนึ่งเอสคารอนตายไปหนึ่งพุ่งเหลาเลยงงเอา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 ปะล่ะเอาปะล่ะฮะเอาปะเอานี่ไงตีนี่ไปหนึ่งทีตีไปหนึ่งทีอะไร นี่ไงลงไปหนึ่งทีนะครับผมเอา Ultimate แล้วตีมาก็มาดิครับก็มาดิครับก็ไม่ได้เฟี้ยวหรอกนะไม่ได้เฟี้ยวก็หายไปหนึ่งหายไปหนึ่งอย่างมันอย่างมันนะเอา เฮ้ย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 อะไรอะไรนี่ไงพุ่งพุ่งหนีพุ่งหนีพุ่งหายเลยเอาหายหายเอ้ยเฮ้ย นี่ไงเฮ้ยอะไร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 นี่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  นี่ไงพุ่งเลยเงินเงินก็เงินไปเลยนี่ไงพุ่งไปเลยนะครับผมเฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ้โหโหเฮ้ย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 หลบได้ไอหมอนี่มันหลบได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไงหลบมาหลบมานะผมหลบมานะผม เฮ้ยไอหมอนี่ไอหมอนี่ไอหมอนี่ ไอหมอนี่แปลงร่างกลับนะผมเอาอะไรอะไรอะไรอะนี่ลงไปดิลงไปดิ นะครับผมอ้าว นะครับโอ้ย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 โดนละโดนละผมโดนละ เฮ้ยโอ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 ้โหตอนนี้กำลังโดนครับโดนลุมโดนลุม เอาแล้วมาสู้แล้วนะครับเอ้ยเอ็กโคเอ็กโคเหรอเอ็กโคเอ็กโค เอ็กโคเอ็กโคอยู่ไหนตัวจริงอยู่ไหน ตัวจริงอยู่ไหนนี่ลงหมดอ่ะเอาเฮ้ยเอ้ยนี่ตัวจริงตัวจริง ตัวจริงอยู่นี่ตัวจริงอยู่นี่นี่โดนไปดิโอ้โห นะครับ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดมาแล้วโอ้ยนาฬิกาหมด ไปแล้วไปแล้ว <laughs> มาเกียนให้เพลงเพลงเพลงฮัลโหลเพลง นะผมไปแล้วนะผมเกียนมาเกียนเฉยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะผมพักยกแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาซัดต่อได้เลยไปแล้ว <laughs> เกียนเกียนโอเคนะผมจะลงหัวใส่เขานะผมแปลงร่างลงหัวใส่เขามาแล้ว Ultimate Rush ลงพื้นมาแล้วเอาไม่ไป พุ่งเลยตูมนี่นะครับเอา โอ้ what the fuck โอเคนะผมได้เวลาเกียนอีกรอบหนึ่งแล้วแปลงร่างเป็น Ultimate Rush ลงไปเลยตูม ฮึบลงมาแล้วลงมาแล้วนี่ไงนี่ไงแล้วก็ข่วนไงข่วนไงแล้วก็ข่วนไง นี่นะผมพุ่งเลยพุ่งเหลา พุ่งเหลามาดิก็มาดิก็มาดิใส่เลยใส่มดเลยใส่มดเลยอะก็ใส่มดเลยก็ใส่มดเลยอะไรละนี่ไงนี่ไงก็ระเบิดไปเลยนี่ระเบิดตู้เหรียญเงินตู้เหรียญเงินตู้เหรียญเงิน ตู้เหรียญเงิน เย้ โอ้ยโอ้โหระเบิดใส่เลยนะผม เอ็กโคระเบิดตัวใส่เหรอไม่เฟี้ยวเลยนะไม่เฟี้ยวเลยนะเฮ้ยปุ๊บโอ้โหนี่ครับพุ่งผ่านมาเลย เฮ้ยเอ็กโคเลือดตัวเท่าไอ้นี่เลยปะเนี่ยตัวเท่าเจ้าของเลยปะเนี่ยมันจะโกงกันไปนะอย่างนั้นน่ะ นี่นะผมเอ้ยเพลงฮัลโหลโอ้โหแล้วติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ทำไมชอบเปิด นี่ไงตีไปเลยนี่ไงกระเป๋าเงินไปเลยแล้วก็พุ่งไปเลยไงแล้วก็พุ่งไปเลยไง แล้วก็ปาดเลยหนึ่งทีโอ้โหไอ้พวกนี้มันเป็นพวกที่มีโพทิสเหมือนกันนะครับผมอ้าวเฮ้ยมาแล้วตีตีตี นี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ยโดนแล้วผมโดนแล้วผมโดนแล้วต่อยต่อยต่อย นี่ไงสร้างเงินเฮ้อ ตอนนี้สู้กับ Ultimate อยู่นะครับโอ้ยโอ้ยติดติด พุ่งพุ่งนี่พุ่งหลบเลยพุ่งหลบเลยเป็นไง เฟี้ยวปะล่ะเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยมันสตันนานอะไรขนาดนั้นนะ พุ่งนี่พุ่งหนีพุ่งหนีนะครับผม พุ่งหนีนะ โอเคเราก็พุ่งหนีรัวๆเลยแล้วกันนะครับผม เอาจริง Ultimate Rath ก็โกงนะครับแต่ว่าเอ้ยมันติดนานขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห เฮ้ยเกรียนมากเลยนะครับผม ผมโดน Ultimate String Fire skill ใส่ทีนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะ โอ้โหต้องขี่ hoverboard แล้วผมว่านะครับ นะผมหลบเข้ามาในหินก่อนนะกลับร่างเดิมนะครับผม เฮ้ยมันติดอย่างนี้เลยเหรอเอ้ยโอเพลงโอ้ what the โอ้ เอาระบบเพลงออกไปดี นะครับ ปิดแล้วแบบโอ้โหปิดแล้วก็ยังจะเปิดอีกไม่ได้สั่งเลยให้เปิดนะ ครับตอนนี้ก็ติดบั๊กหินเรียบร้อยนะครับ ออกไม่ได้นะเพื่อนเรือออกได้แล้วโอเคนะผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเกณฑ์กับคนนะด้วย Ultimate Rath นะผมพอดีเจอคนแบบว่าตึงๆไง มีโพทิสด้วยมีโอ้โหเอ็กซ์คารอนด้วยนะผมทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะครับ Ultimate Rath เรา นะครับก็ประมาณนี้ถ้าเกณฑ์คนที่แบบว่าไม่มีของก็ จะเห็นกันอยู่นะครับ <laughs> ผมลงมาปาดเขาสองคนนะผมตอนนี้ก็เลยโดนแค้นนะครับเขาก็ใส่เกราะเอสคารอนยาวๆเลยทีนี้นะครับผมป้องกันตัว คลิปนี้ประมาณนี้นะจ้ามาเกณฑ์คนด้วย Ultimate Rath ตามคำขอนะผมมีคนขอมานานแล้วแหละนะฮะแต่ผมยังไม่ได้ทำนะก็เลยว่าจะทำให้เลยนะผมไล่ทำให้เสร็จนะครับ พอครบแล้วก็รออัปเดตนะครับ เหลืออย่างเดียวคือการนะครับผม การเริ่มใหม่นะครับ แน่นอนว่าผมทำแน่ๆนะครับผมแต่ว่าต้องรอ feel ก่อนนะครับรอแบบ feeling ก่อน <laughs> feeling ที่อยากจะรู้สึกแบบกลับไปเริ่มใหม่อีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละจ้าแพ้มาเยอะแล้วไปจ้า